สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ LA นะคะทุกคนแคลิฟอร์เนียค่ะ
วันนี้ไม่มีโปรแกรมไปไหนกันนะคะ ก็จะ hang out อยู่บนดาดฟ้าตรงสระว่ายน้ำเนี่ยแหละ แดดดีมากๆเลยค่ะวันนี้ ดาดฟ้าของโรงแรมก็คืออยู่ชั้น เก้า ค่ะทุกคน วิวสวยมากๆเลยนะ ถ้ากลางคืนก็คงเห็นไฟเมืองค่ะ แต่แนนไม่ได้ขึ้นมา มองไปด้านภูเขาที่ไม่ไกลมากก็จะเจอเป็นป้ายฮอลลีวูดค่ะทุกคน ตอนเย็นเดินมาทานข้าวดูค่ะทุกคนร้านใหญ่มาก อยู่ติดกับโรงแรมเราเนี่ยแหละ ชื่อว่าเทานะคะ ที เอ โอเมนูส่วนมากจะเป็นอาหารสไตล์เอเชียค่ะ
เมนู
พวก dumpling ไทยจีนญี่ปุ่นค่ะทุกคน fusion Asian Asian fusion ด้านในก็จะเป็นเหมือน เอ่อ อารมณ์เนี่ยค่ะ ตกแต่งแบบที่ว่ามีมนต์เสน่ห์ของ Asian บ้านเรานะคะทุกคนอาหารแนนได้เป็นมิโซะซุปแล้วก็ติ่มซำไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน
อาหาร